สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ และช่อง TikTok นะครับ Official ช่องช้างเผือกเหมือนกันนะครับ ช่อง TikTok นะครับ นี้นะครับนำพระดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นพระโคนสมอนะครับ หลวงพ่อปั้นวัดค้างคาวนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ซุ้มปราสาทนะครับ ปี15นะครับ เนื้อดินนะครับ ผมพบหนึ่งพ่อปั้นนะครับ ปลุกเสกหลวงพ่อเท่านะครับ ค้างคาวนะครับ พระดีพระ ดัง วัดค้างคาวนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ อีกชื่อหนึ่งครับจำไม่ได้นะครับ เคยผ่านไปอยู่นะครับแถวนั้น ไป ร่วมงานบุญนะครับ งานสงกรานต์นะครับทำบุญนะครับ ซุ้มปราสาทนะครับ เนื้อดินนะครับ ผ่านมาแล้วเกือบ50 ปีนะครับ พระยังสมบูรณ์นะครับ ยังอยู่สภาพเดิมนะครับ ปี15นะครับ เนื้อดินนะครับ ถามว่า วัดค้างคาวอยู่ที่ไหนก่อนถึงวัด พ่อกลวยนะครับ ความ เหี่ยวความหดของเนื้อดินนะครับ ซุ้มปราสาทนะครับ ตัวพระนะครับยังเหมือนเดิมครับ ค้นพบปี15นะครับ ตอนนั้นนะครับ มีโจรขโมยนะครับ ลักพระนะครับ ที่เจดีย์นะครับ ต่อมาหลวงพ่อให้มานำออกมานะครับ แจกผู้คนนะครับทำที่ทำบุญนะครับ รอยข้างล่างนะครับ รอยปาดนะครับ ให้มันเรียบนะครับหลังเรียบ ครับ รอยปาดยังอยู่นะครับ ด้านตรงเลยครับ เห็นได้ชัดนะครับ ความคดเหี่ยวของพระนะครับ ผ่านกาลเวลานะครับ แค่ปี15นะครับ ครับ ก็ผ่านกาลเวลานะครับ ความหดความเหี่ยววิธีการกรรมวิธีการผลิตนะครับ การกดพระนะครับ นี่ครับ เห็นได้ว่ามีรอยปัดข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อให้พื้นเสมอกันนะครับ นี่ครับ พระดีพระดังจังหวัดชัยนาทนะครับวัดค้างคาว พ่อปั้นนะครับ ปู่สุขนะครับ เคยเข้ามาเรียนวิชากับ พระเท่านะครับ วัดค้างคาวนะครับ วิชาอาคมต่างๆนะครับ ที่ท่านได้ศึกษาก็กลับไปใช้นะครับ ที่วัดนะครับ ความเก่านะครับ เนื้อนะครับ สุดยอดนะครับ ซุ้มปราสาทนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ ชัดเจนนะครับ เนื้อดินนี่โห แดงครับ ความ เก่านะครับ ถ้าผ่านแค่50 ปีเองนะครับ51 52 ปี ครับ ครับ หลังครับ องค์กว้างไม่เท่าไหร่นะครับ ประมาณ 1.2 เซน สูงประมาณ 2 เซนนะครับ ความหนาก็ประมาณ1 เซน ครับ องค์พระนะครับ พระ ดีนะครับ หายากนะครับ เคยไปที่วัดแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ แจก ผู้ที่มาทำบุญ ครับ ก็เลยไม่มีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ดันดันดันนะครับ ถึง 500 คนนะครับ อันนี้ผู้ติดตามประมาณ 476 คนแล้วนะครับ ดันให้ขึ้น 500 นะครับ ผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ